เขาเพิ่งแจกเมื่อกี้ เอาเปล่า
ไหนหัวหน้าบอกเล่นน้ำทำไมไม่เปียก
เผื่อฝน ตก
อย่าชนเบสนะ ไม่ แล้วน้ำเล่นไหมคะ น้ำก็เล่นเหรอ เอ้ยทำไมเป่าผมเร็ว ใบไม่มีทางเล่น
M
M
J W R A T A T
ฉันว่า
คะใส่เสื้อสีเทาที่ทางเราได้เตรียมเอาไว้ ถามว่าเปียกไหมเปียกแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แนะนำให้ใส่กางเกงยีนนะคะ ถ้าไม่จำเป็นเพราะว่ามันหนักมาก โดยเฉพาะแนตตี้อย่าใส่กางเกงยีนนะคะ
เนตตี้
เราไม่ไหวจริงๆในการที่จะช่วยแนตตี้ขึ้นมาแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยใส่เสื้อชูชีพเอาไว้ด้วยนะคะ
เนตตี้ เนตเต้
ส่วนป้าไก่ขอเสียงปรบมือกับป้าไก่นะคะเป็นคนเดียวที่ยังไม่ได้ถุง ซิปล็อกป้าไก่ช้าตลอดป้าไก่เชิญด้านนี้ค่ะแล้วทำโทษป้าไก่นะคะล้อเล่นเรื่องเลยค่ะป้าไก่คะ
ป้าไก่ป้าไก่ป้าไก่
เป็นโดเรมอนด้วย
ไก่จ๋า
อ้าวป้าไก่
ฝากไว้ด้วยนะกล้องเนี้ย
เพื่อนเอาไปให้ป้าไก่ก็มืออีกนะคะ
พักไอ้นี่ไว้แล้วแหละ
ป้าไก่ยกมือเรียบร้อย แล้วก็
เอาลง
พรุ่งนี้ใส่เสื้อสีเทานะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้พายเรือคายักแล้ว ช่วงที่ต้องกลับไปพักผ่อน แล้วช่วงเที่ยงก็กลับมารับประทานอาหารใหม่ ส่วนบ่ายสองค่ะ เราจะเข้าสู่ช่วงของ Water Park เพราะฉะนั้นเตรียมตัวฟิตร่างกายให้เรียบร้อย ใครรู้สึกปวดเมื่อยมาขอยากับทีมงานได้นะคะ
ขอก่อนได้ไหม
มียา Counterpain ให้ทา แล้วก็ถ้าเกิดใครรู้สึกเมา ขอยาแก้เมาได้เลยนะคะ
เมาละ เอ้ย
หันควับเลยอะต้องบอกว่าอย่าเพิ่งทุกคนอย่าเพิ่งหัน เราจะตบยกทีม ตอนที่เขาทอดปลาตะเพียนกินก็อยากจะแซะกับเขาแล้วบอกพี่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดไหม ตอนเราจะกินแล้วเขาทอดปลาลูกกินปลาตะเพียนแต่จะขอแซะกินกับลูก ก็คือเป็นคนดี
อยู่ใน background คลิปพี่ตั๊กหมดเลย
ขึ้นแพแล้วเหรอ เอ้า
คำแพง
อย่างที่บอกว่าเราไม่ได้มีเจตนาในการที่จะให้ทุกคนเนี่ยเปียกน้ำในวันนี้ แต่เผื่อเหตุฉุกเฉินค่ะ
อันนี้เป็นสีม่วงเลยเหรอคะ
รับเสื้อกันฝนไปก่อนนะคะ
หืม พี่เอาสีอะไรครับ
เอาสีฟ้าค่ะ
ไหนไม่มีอะสีฟ้า
อันนี้คือสีอะไรอ่ะ
อ๋อสีฟ้าเหมือนกันพี่โอเคครับ
มาสีชมพูมา
เอาใบหายไปไหนอ๋อ
เชิญเลยนะคะหยิบคนละชิ้นนะคะหยิบคนละชิ้น รับแล้วนะคะ รับเสื้อกันฝนก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ เชิญนะคะเสื้อกันฝนนะคะ เชิญนะคะเสื้อกันฝนค่ะ ระวัง พี่น้อยอยู่ไหนคะพี่น้อย มีท่านใดยังไม่ได้เสื้อกันฝนไหมคะ?